เฮ้ย ปาโท ปาโทเฮ้ยโตคือโหดแท้เฮ้ย โอ้ยโตคือโหด เฮ้ยหัดคอตายเด้อเฮ้ย เออ เสร็จ โอ้ย เร็ว โอ้ ปาโท ทีมงานว่าฮอนเทือนในประมาณสามโมงแรงหรือสี่โมง ปาโท เมื่อยแล้วทุกคนเลย มาหอนนี้มีแคมคนได้ อยู่ต่อนานี่ทุกคนเลย แต่ข้าเจ้ามานยังเน่แหละ โอ้อยู่ทางหน้าพุ่นแหละ เมื่อกี้นี้พ่อเขา เนี่ยชิ้นหนู ชิ้นหมู เฮาชีให้เขาแล้วนี่ เตรียมให้เขานี่ โบราณไปเลย อ๋อปืนอยู่ดื้อฮะ แป๊บนึง ฮึ เขาได้ โอ้เอาให้แล้ว เห็นยังกินเนี่ยฮะ ลาบกระหอกบ่ พอได้ร้านเนาะกระหอกเนาะ
Chẳng mà.
ไป
Là cho tôi cha đấy.
เต็มปากเต็มแอว โอ้ผู้สูงตัวนั้นแล้วสิปีนไปอีก โอ้ เอาคน สำทหารเลยนี่ คุณ มาเฮาทางนาทุกคน จักเฮาหยังแหละ จักเมนเล่นจักเมนหมูแหละ ฮิป อ๋อทุเรนกันเล่นบ่ได้ทุกคนเอ้ย เล่นกันเล่นบ่ได้ ย่อมอีหลี เด้
โอ้ยกขาว
โคขาวพุ่น เบิ่งเข้าไปเบิ่งก่อน บักน้ำฮ้อนลวก ใช่
นี่โฟนี่ แสดงว่า กันไหนกันไหน
มันเห่ากกนี่ แต่ว่าบ่เห็นหยัง บ่เห็น มาลายกระเต้ทุกคนเลย อยู่เซลเลย เขาหู้แล้วบัดนี้ ไปไป พอแล้วพอแล้วพอแล้ว มือมือมือมา ไปไปไปเอิ้นนะ
เข้าไปจุด ไปหมดน่ะ
โอ้ยบ่ฮักโยมก็ยังบ่ฮัก ฮะ
โยมจังไรโยม ผมชอบไปช่าง ขนาดว่ารถเขาแก้ไม้บ่เห็นมันหัก
เออครัวเก่าวะเนี่ย
อือเขาเข้าไปจูดก็ไปนี่นี่เลยรถ
เออ
จ้างเลย จังมันไฟแล้วเขาจูดทิ้งเนาะ
บ่ คือมาดีแท้ มาขึ้นมาขึ้นมา
ตะบี้จะจ้องนะตะบี้ ตะบี้จะจ้องเฮ้ย
บ่ไหวเว้ย
เป็นอะไรความรู้สึก
โอ้เมื่อยขนาด
ฮะ
ขึ้นขึ้นภูเฮ้ย
เอาบ่สี่ศอกเจ็ดศอกเอาบ่
โอ้ยแปดศอกบ่เอาแล้ว <laughs> มันบ่ไหวยังไง
ว้าเถอะ
อืม
ว้าเถอะ คนได้หน่อยนึงเนาะ
เออ
โอ้เบิ่งทางเฮาขึ้นมา โอ้
บ่ไหว
ยอมยอม
บ่ไหว
ไปยอมแล้วเฮากัน จักครึ่งแล้วบ่นี่ฮะ ครึ่งแล้วเพิ่นนะหาก็ครึ่งทางทุกคนเศร้ามาประมาณห้าเทื่อแล้ว ไหนได้
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
เมื่อยบ่
เมื่อยชุดยุด
สุดหยุด <laughs> เศร้าเมื่อยได้ ได้อีกสามศอกนี่ได้เอาเมื่อได้บ่
บ่ยอมยอมยอม
ยอมแล้วเนาะ หลายคนก็ว่าเป็นเสียงเดียวกันเลยแหละ
ยอมแล้ว เอาเติมอีกกับ
โอ้
ได้เฮ้ยงานต่อบ่
ทางนี้ได้ช่ะ เอาอีกบ่
เอาอีกแล้ว ยังบ่พออยู่
ตัวซอยถือนี่กว่าช่ะ
เออ
โอ้
ยังบ่พอถืออยู่
ไปเดินทางต่อนะ ยังใกล้บ่ห่วยนี่
เออพอไปไปฮอด
ฮะ มาฮอดน้ำเลยทุกคน เดี๋ยวอาบน้ำก่อน เบิ่งบานี่ แดงหมดเลย จากดำๆแลๆนี่ ฮะทีมงานก็เสียบน้ำเคลื่อนเลย โอ้เมื่อยขนาดทุกคนเลย ใกล้ ครึ่งทางเลยล่ะ พบพ่อกันพูดแหละ ใกล้ยังฮอดบ้านพู ยางมานี่แทบบ่ได้ถ่ายเลยยางอย่างเดียว เมื่อยขนาดทุกคนเลย อ๋อโธ่ เห็นมันหรือบ่ นี่ขึ้นโกนเขาโกนนี่แหละ
เขาโกนแล้ว หาในอูด
เอาไฟมาเยี่ยมมึงดู แล่นเข้าโกนทุกคนเลยแต่ว่า วิชิบรายมันดอกกุกบางใหญ่หนึ่งนะโกนอยู่เทิงปุ๊
ไปชอบเรียกเถอะ
เอาไม่เกินกาดขึ้น
เอาไว้
เดี๋ยวขึ้นไปเยื่องมึงอยู่เทิงพุ่นนะ
ชอไหนได้ชอยันในในกรอบเชิงเลย
มันบ่เห็นเด้
ชอยันนั่นกี้เลย ชอยันนั่นกี้เลยในกรอบเชิง
คนคนใหญ่คนน้อยและคนน้อยและขึ้น
วันนี้ให้ผู้น้อยเลยขึ้น น้อยยิ่งเอาในโกน
ให้เด็กน้อยขึ้น
ผู้ใหญ่มันขึ้นมาได้
ฆาตกรแต่ว่าไปขึ้นไปได้
บ่เป็นคือกันครับ เดี๋ยวลองมันก่อน
กรอบได้หลวงนั่นแหละ
เอาเลย
แปดเลย
จับเลยช่องคนจับ
โอ้เออแบบที่เบิ้ลนี่เออ ชอตั้งแต่
น่าอาเม็ดอะไรเจอโดนงงหรออาเม็ดอะไรหายเม็ดจุกเออ
เออคมไว้เนาะ เข้าไปอยู่ในก้นได้เลย โอ้
ชอจะไป แซงตรงวารยอดแซงวารแซงแซงแซงที่จุดยักษ์
คนบักใหญ่คนเข้าก็ได้ทุกคนเลย
มาค่าชอจะเตะไว้ชอเอกลาเตะยาจะไปเด้ ก็จะบักกันละกี่ต่อ
เห็นบ่เฮ้ย
จะตัวเมื่อกี้คือบ่นอกชอต้องจังรี
รับช่องโลจะทำเยอะ แบบรอสะดงในควรน้อยน่ะในสู้เยอะแล้ว
ไผ่ตอกนี่คือ
อืม
วุดเมื่อน
ตอกเจอแต่
เป็นไงนะ
พอแล้ว
บ่เห็นยังเลย
บ่เห็น เมย
ไปเมื่อ
ก็ว่าอยู่เทิงพู้นแหละแหลนฮะ
อยู่ทางปลายพุ่นเนาะ
เออแต่ว่ามันโกนมัน มันมีเครือมีหยังบังจากเพียงพยานนี่
ขันโอดนี่มันลมไหวไหม
โอดนี่อูดนี่อาจจะได้
ไปไปไป มื้อนี้ยังอีกยาวไกลจักสิฮอดจักโมงแล้วมื้อนี้นะ
มีนี่เด้อเอาเด้อ
เออ
เฮ้อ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 เริ่มบอลเพาะ
ไปทุกคนไป เหือแตกเหือแตนแล้วนี่นะ โอ้บุป่าแล้วทุกคน โอ้
พี่น้องเอ้ย มาจะใช่เอ้ย
มาแต่ดงมาแต่ดง
มาจะต้องชกอยู่บ่
พอได้กิน
เออ โอ้ย
คะแนนจะขาย
เอาได้กินบ่ทันอิ่มนี่
คะแนนจะขาย
มา ชมอยู่บนยังคือยังไงคือยังห้องอยู่
ไฟไฟให้ให้หัน โอ้
โอ้ได้ยังตอนหับนี่
แรกแรกแรกก็ชมนี่แจ๊บขนาด
ว้าโธ่
มามามา
โอ้เจ็บเลย
อุ้ย
อยากอยากเก็บอยู่หน้าทองยังอยากกินอันนี้บ่
โอ้ชิมนะกว่า
อ่าเอาเอา
เบิ่งที่นักครับก่อน
เอาเอาคัก
เชิญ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  เฮ้ยอยู่ยงนะหนูตุงไงตะไวหนึ่งก็นู่นไหนตะไวเนี่ยตะเรานู่นไหน
ไปยังไปยังไหนไปได้บ่
แปดโมงดิตรงดิ
จังแหละ
มานะมานะดึงกูตุ้งลูกอี
อะไร
ช่วยนุกี้ฮะแน่นอนแน่เอาบอลแน่อ่ะก็จีเชื่อ
เจือดังไร
มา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 
เดี๋ยวอยู่ยงจ้ายงยงกองอาจารย์
คือช่วยทีช่วยจะเมียงไว้ลูก
นั่นก็ที่นี่ช่วยเนี่ยช่วย
จะเมียงไว้น่าจะเนี่ยบาบอกมงจะเนี่ยลวงมันน่ะยาวไม่ได้มันน่ะไม่ได้มันน่ะบุยจุกก็ได้
น่าเรื่องเนี่ยคือบ่
ไม่ไปปอเมียตีเมีย
ปอตีเมียตี
เอาปอตีเมียเนี่ยบัวมันเนี่ยได้โดนโดนโดนเลย
อยากเอาลายก็นี่อยู่ให้เอามาบ่ได้ย่อม
บ่ได้ดูได้มาให้ในทางยอดทางอาลี เอาก็ไปแปะเราไป
ไม่ละแต่ว่าปั้นเมียรู้ยวง
ตีลิ้นน้องมันนำเท่าไป
มันนำ
สี่สอง
เดิน
นะจะเรียกเดิง
ตะไว
ปั้นอยู่ไหม
โตก็โตก็ต้อง
โ
เขาก็
พอบ้านไหนก็ดึงรถแอนบ้านไหนแต่ยำนึงยาตะไว้นึงคือ
ก็ตอนอยู่กับบ้านปกติกี่
ตะไว
บ่
ดึงรถแอนบ้านไหน
มามาฮับเจ้าบ่เนี่ย
เออ
แม่นแม่นแม่นมันถือบ่ได้นี่
โอ้เบ้าเลยเนาะเจ้าบัดนี้เนาะ
เบาแล้ว
อืมช่วยก่อน
เจ้าเจ้าก็ช่วยเนี่ยแม่กำถือ เจ้าเนี่ยถือธงหนึ่งธงหนึ่งเจ้าถือ
เออได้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 
แม่กำ
ถือได้บ่
บ่
มาลุง
ฮะ
เจ้าหาไผสิถือเมื่อบัดนี้
คอยฮะ ถือเอง
เออถือเองแล้วบ่
เออถือเองแล้ว
เดี๋ยวว่าไปส่งอาวุธ
ตามตามดู
บ่บ่บ่ได้ชงยังไงบัดนี้
ไผอันนี้ไผอันนี้
ฮะ
ผู้ได้เนี่ย
อันนี้ฮั่นติดต่อ
ติดต่อ
เออ
ก็ก็ก็คือลูกดิ
คือลูกบ่
ติดต่อติดต่อ
โอ้ฮอดเฮือนเลยใครแน่เนาะฮอดหน้าเลยยังบ่ฮอดเฮือน
โอ้บ่โอ้ยช้ำหอนเดือนแล้ว
เฮานั้นยังอีกยกหนึงบักใหญ่ๆเลยพุ่นเนาะ ได้เช่าอีกช่องเช่าพุ่นก็จัก
เอออยากกินมังนาวก็เอาเลยแม่นเอาเลย กินชม
กินบ่ เดินทางกลับบัดนี้ทุกคนเลยคือชีฮอด เอ้าพบพอกันอยู่เฮือนเฮาพุ่นละ อืมคือชีฮอดบ้านฮอดเฮือนเฮา เอาขอบมุกขอบใจหลายๆ
เพื่อเขาไปเที่ยวบ่เฮ้ย
เฮ้ย ปาโท ปาโทเฮ้ยโตคือโหดแท้เฮ้ย โอ้ยโตคือโหด เฮ้ยอย่ามาเฮ้ย เฮ้ย ปาโท จับเอาน้ำไผ่หน้าเลย พาโถ
เอาหน้าโพดได้เฮ้ย
เอาเลย ปาโถงูสิงเสือพี่น้องเอ้ย กาดที่ได้บินมาคือนกเต่าอะไรนี่ ปาโถ ใช้โชว์หน่อยด้วยเฮ้ยหัดคอตายด้วยเฮ้ย เออ เสร็จ โอ้ย เร็ว โอ้ ปาโถ คือมาโหดแต่วะ
อ้าวคอคอตายเลย
เออ
มึงไงđấy
โอ้
ชิงเชื่อ
ป้าโถขาดสิได้ทุกคนเลย ไก่ยังหอดเทือนเอาแล้ว โมเมนโมเมนโนพิษโนพิษไก่ยังหอดบ้านแล้ว
เอาใช้
ไก่ยังหอดบ้านทีมงานนี่แหละ
จับเอางูครับ
จับเอางูฉันในหน้าป้าโถ คือว่าเพิ่นเว่าเป็นงูตาแหจะดอกงูงูงูว่ะ บุจ้า เพิ่นผู้นี้โอ้ใจเถิงอะไร งูงูจงอางเพิ่นกระจับแบบนี้แหละมือนะฮะ อ๋อโถ เพิ่นผู้นี้บ่ได้เด้ผิดกันขนาดกับงูนะ เออบ่ถือกันขนาดเด้ โอ้โถ
มาเพิ่งเอางูให้เพิ่ง
โอ้ สัวลิงูนี่กันเนาะ
เอ้าสิ่งเหยียบหันไหน
เออ
เหยียบแล้วมันอันอัน ลาบจากโพดน่ะดิ ยังอยู่ในหันน่ะ
เฮ้ย
น้องจุด
ชิควัดตุ้มนำเฮ้ยยังบ่
เออ เอา
เขาก็แล้วหูคำเขาแล้ว หูคำเขาไม่ฝืนนะ
เออบ่ปะดอก <laughs> มักกี่ชุดนี่
ตุ้มโหลดน้ำหันน่ะ ตุ้มน้ำมึงพัด
บ่แม่นงูขี่แซวเลย
ขี่เลย
ขี่ใช่
เป็นขี่อยู่นะ
เห็นบ่
อ้าวโธ่ เฮาก็หาก็เคยเห็นเนื้อคนโหดวันนี้